ทุกคนคะเพื่อนโมส่งมาให้ดูเป็นน้ำจิ้มค่ะ นางบอกว่าให้โมออกจากกักตัวเร็วๆ นางจะพาไปเก็บเห็ดนะคะ โอ้ หมู่ใหญ่มากเลยค่ะ ถ้าโมเจอหมู่ขนาดนี้หมู่เดียวกลับบ้านเลยค่ะ อยากแคะเห็ดนะอีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเจอกันป่าเห็ด